สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Resins กันอีกแล้วนะคะ กลับมาแล้วกับคอนเทนต์ฟาร์มสิบเร่งนะคะ รอบนี้จะไม่กดกรรมนะ จะเป็นเร่งนะคะเนาะซึ่งเราจะไปฟาร์มกันที่ตัว clock นะคะ เพื่อตามล่าหาอีลูนั่นเอง แต่ว่าเราจะตี monster ทุกตัวนะ เพราะว่า monster ตัวอื่นๆเนี่ยก็ให้มูลค่าที่เยอะค่อนข้างเหมือนกันเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวพังนะคะ ไม่ว่าเขาจะ drop ทรายหรือว่า drop yellow gem อย่างเงี้ยก็ค่อนข้างมีมูลค่านะ หรือว่าเอ่อ Archer Skeleton นะคะ ก็มีโอกาสที่จะ drop การ์ดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะตีทุกตัวเลยที่อยู่ใน map นั้นเนาะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการฟาร์มกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้ดูของก่อนนะว่าเลยใส่ของยังไงนะคะ อันนี้เป็น status แล้วก็เป็นของนะ นี่นะคะ เป็น status กับของที่เลมีอยู่นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คือเราเล่นเป็น strength เก้าสิบเก้า นะคะ แล้วก็ใส่เป็น Tem Strength นะคะ Lucky Day เนาะ Fighting Spirit นะคะ แล้วก็ใส่หมวกหนึ่งปีนะคะ ปาก Deviling นะคะ แล้วก็จะมีซิกรัน ชุดคาฟ้านะ อันนี้เป็น Trident นะคะสามเหมืองเนาะ เพราะว่าตัว clock นะคะ เป็นขนาดกลางนะคะ แล้วก็จะมีตัวปีกทองนะคะ ใช้มาตั้งแต่กิจกรรมหนึ่งปีอะทุกคน อ่า ซึ่งถ้าเรา strength เก้าสิบ ขึ้นไปมันก็จะบวกตัว เอ่อ status เพิ่มมากขึ้นด้วยตามอัตราการตีบวกด้วยนะคะ โอเค จากนั้นนะคะก็จะมีตัวของมือมารนะคะที่ช่วยในเรื่อง strength สาม แล้วก็ เอ ที เค อีก สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังเพิ่ม damage ต่อ skill ที่เป็นอะไรล่ะ Spear Mastery ด้วยเนาะก็คือ skill นี้นะคะ อ่า ทุกทุกสองเลเวลนะคะ เราใส่ทั้งหมดสองข้างเลย แต่ถ้าใครไม่มีตัวนี้ก็ใช้เป็นประดับ เอ่อ นักดาบแทนก็ได้เนาะ ก็ดีเหมือนกันนะคะสำหรับ Crusader เนาะ เพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นมากสำหรับมือมารเนาะ แต่พอดีว่าเราเล่นในด้วย เราก็เลยเอามาใส่ตัวนี้ด้วยนะคะ อ่ะ ในส่วนหน้าแรกเสร็จไปแล้วเนาะ หน้าที่สองนะคะ ตัว costume เลยใส่เป็น เอ ที เค ทั้งสามส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวตาแล้วก็ปากนะคะ จะเป็น เอ ที เค หมดเลยนะ ซึ่งรวมๆกันแล้วเนี่ย มันจะได้ combo ทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค นะคะ เนาะ ใส่ combo สามส่วน ส่วน Shadow ชุดอะไรแบบนี้เราก็ใส่ของดำที่แจกมาฟรีเนาะ เป็น Shadow ดำที่แจกมาฟรีทุกส่วนเลยนะคะ บวกสี่ขึ้นไปนะ ที่เป็นบวกห้าตัวนี้เพราะเขาเคยมีความผิดพลาดด้านเซิร์ฟเวอร์แล้วเขาแจกบวกห้ามาให้นะคะ ก็เลยได้ใส่บวกห้านะ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างที่จะโชคดีนะคะ ส่วนผ้าคลุมนะคะ หรือว่า costume ส่วนผ้าคลุมเนี่ย เราใส่เป็นตัว เอส พี Absorption นะคะ คือดูด เอส พี ตาม damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับนะคะ ไม่ใช่ที่ได้รับที่สร้างความเสียหายต่อศัตรูเนาะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะกลับมาเป็น เอส พี ของเราเองนะคะ สมมติเราตี หนึ่งหมื่น ก็จะกลับมา หนึ่งร้อย นะคะ ประมาณนี้เนาะ แต่ว่ามีโอกาสเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ แต่ยังโชคดีนะที่มี Shadow ดำตัวนี้อยู่ เพราะว่า Shadow ดำตัวเนี้ยคือลด นะคะ เอส พี ที่ใช้ลง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสได้รับ เอส พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ damage ด้วยนะคะ เนาะ แล้วจากนั้นเราก็ยังมีตัวนี้นะคะ Regen เอส พี เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ตามอัตราการตีบวกอีก สองเปอร์เซ็นต์ ทุกการตีบวกนะคะ เนาะ ก็จะทำให้เรา Regen เอส พี ได้ไวขึ้น แทบจะไม่ต้องเติมเลยนะ ก็ยังมีต้องเติมบ้างในกรณีที่เราแบบตีรัวๆเนาะ แต่ถ้าเราทำ one hit ได้นะไม่ต้องเติมเนาะ อันนี้คือ two hit นะคะ two hit clock ขาด damage ไปแค่นิดเดียวอะขาด damage ไปประมาณ พันสองพันนี่แหละนะคะ เดี๋ยวขอทำ damage เพิ่มเติมอีกนิดนึง ถ้าทำ one hit ได้มันน่าจะเร็วกว่านี้ แล้วก็ประหยัด เอส พี มากกว่านี้นะคะ หมวกก็คือใช้แบบชิวๆนะคะ หมวกคือแบบ หมวกหนึ่งปีโง่ๆเลย ถ้ามีรูเนี่ยจะดีมากเนาะ อ่ะ มา จากนั้นนะคะ status ก็เป็นอย่างนี้เนาะ เก้าเก้า เอ จี หกแปด แล้วก็ Vit ยี่สิบห้า Int สามสอง Dex สี่สอง Luck สิบนะคะ ตอนนี้ดอง status point อยู่ที่ สี่สิบหก เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีมือมารก่อน ไม่ใช่ เดี๋ยวเรามีโอดินก่อนนะคะ ค่อยดูว่าจะใส่อะไรเพิ่มเติมดี กำลังคิดอยู่ก็คือ เอ จี Vit Int นะคะ ประมาณสองค่านี้ สั่งสองสามค่านี้ว่าจะลงอะไรนะคะ ต่อมา เดี๋ยวเราไปตัดภาพนะคะ การฟาร์มกันให้ดูเลยนะคะ ว่า เวลาเลฟาร์มเนี่ย เลฟาร์มยังไงบ้างเนาะ เลใช้วิธีการวิ่งนะคะ เลจะพกวิ่งไปประมาณ สองร้อย อันนะคะ ต่อ สามสิบ นาทีเนาะ ก็ใช้หมด แล้วเลก็จะกด buff all stat บวกเจ็ดกดยาเร่งแดงนะคะ แล้วก็เลก็มี เอ บี ด้วย แต่ว่าจะไม่ค่อยได้กลับมาเอา เอ บี เท่าไหร่นะ ถ้าสมมติแบบว่าวิ่งไม่ตกใกล้พีทนะคะ แต่ว่าถ้าเราวิ่งตกใกล้พีทปุ๊บ ก็จะเดินไปเอา เอ บี เอาเอา Magnificat เนาะ หรือบางทีอาจจะมีโยนบ้างนะคะ อ่า อันนี้เราก็จะทำการกดนะคะ Premium Service นะ ขึ้นมา รับ buff all stat เจ็ดเลย ปุ๊บ เสร็จแล้วก็จะกดยาเร่งปุ๊บ กด buff Spear Quicken แล้วก็เริ่มฟาร์มค่ะ เลยจะใช้เป็นเลเวลหกโซนตีสองครั้งเนาะ ก็ตายแล้ว ส่วนตัวนี้บางทีก็ใช้ skill บางครั้งก็ตีธรรมดานะ ตัว Archer Skeleton นะคะ แล้ววิธีการกรีดนะคะ ในการเก็บขยะ แบบนี้นะคะ อ่ะ ฟาร์มแบบนี้ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะทุกคน เดี๋ยววันนี้ถ้าเราได้แบบ สิบกรัมก็คือเดี๋ยวจะมาฟาร์มให้ดูนะคะ ไม่ใช่สิบกรัมสี่สิบเร่งนะคะ เดี๋ยวเราจะสรุปกันนะว่าเราจะได้เท่าไหร่นะ แต่ผลตอบรับค่อนข้างดีนะ ผลตอบรับค่อนข้างดีเลยนะคะ ถึงไม่ได้เยอะแต่แบบคนอื่นเขา แต่เราก็ตั้งใจทำเต็มที่ที่สุดใช่ไหม อ่า ประมาณนั้น แต่เลยอดอาจจะไม่ได้เยอะเท่าคนอื่นนะ เพราะว่าเล stream ไปด้วย อัดคลิปไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทุกคน ก็อาจจะได้ไม่เยอะเท่าคนที่เขาแบบ เล่นสบายๆเนาะ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการโจมตีของเลนะคะ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่เลฟาร์มเสร็จแล้วเลยค่ะ อ่ะ กลับมาแล้วนะคะสำหรับสิบเร่งเนาะ ฟาร์มกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดูผลประกอบการนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะสำหรับสิบเร่งนะคะ นี่นะคะก็คือผลประกอบการที่ได้นะคะ ก็จะมีใบไว้ตัวมะนาวนะที่เลเก็บมา แล้วก็จะมี Yellow Gem อีลิอีลิอะไรวะ โอลิเล็กนะคะ แล้วก็อีรูใหญ่นะ มีกุญแจเงินนะที่พอมีราคา แล้วก็ผงมอสนะคะ แล้วก็เข็มนาฬิกาที่เป็นขยะของดานเนาะ แล้วก็มีผงแม่มดนะคะ เอาไว้ทำไว้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองมาดูราคามูลค่าคร่าวๆกันเนาะ เพราะว่าราคาของพวกเนี้ยมันเป็นของทำยาของที่อัลเคมิสใช้ใช่ไหม มันค่อนข้างที่จะผันผวนขึ้นในแต่ละวันเนาะ อย่างอีลูโอลิเนี่ยก็ไว้ใช้ในกิจกรรมต่างๆที่กำลังจะมาถึงในกิจสองปีเนาะ ราคาก็จะขึ้นขึ้นลงลง เพราะฉะนั้นเราจะมายึดตามราคาของวันที่แปดนะคะ ตอนห้าทุ่มเนาะ วันที่แปดตอนห้าทุ่มราคาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เริ่มจากตัวมะนาวนะคะ แล้วก็ตัวไวนะคะ ขออนุญาตขึ้นเครื่องคิดเลขนะ มะนาวกับตัวไวเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกัน มะนาวนะคะ รับอยู่ที่ราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ เอ้ย สองร้อยเจ็ดสิบ เซนีนะคะ โอเค สองเจ็ดศูนย์ นะคะ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า อันนะคะ สามหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบ นะคะ เดี๋ยวจดไว้เนาะ จดไว้นิดนึง เดี๋ยวเราจะมารวมกันที่หลังนะทุกคน อ่ะ มาดูตัวไว้กันบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวไว้กัน ตัวไว้นะคะ ก็คือมีทั้งหมด แปดสิบสี่ อันนะ คูณกับ หกร้อยห้าสิบ นะคะ ห้าหมื่นสี่พันหกร้อย นะคะ อ่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ เอ่อ ก็คือตัว Yellow นะคะ Yellow Yellow ก็คือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสามอัน คูณกับ สามร้อยเจ็ดสิบนะคะ ห้าหมื่นหก แต่จริงๆราคา Yellow เนี่ยตกมากเลยนะ เออ เมื่อก่อนรับกันเป็นพันนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัว เอากุญแจเงินก่อนแล้วกัน กุญแจเงินเนี่ยค่ะ ราคารับอยู่ที่ เจ็ดพันนะคะ กุญแจเงิน เจ็ดพัน ได้มาทั้งหมด สิบแปดอัน โอ้ ได้เยอะนะ เอาจริงควรจะเอากุญแจทองมาคิดด้วยนะ เพราะกุญแจทองก็ ก็พอขายได้นิดๆหน่อยๆ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แพงมาก ช่างมันนะคะ ไว้คลิปหน้าๆแล้วกัน กุญแจเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน กุญแจเงินเนี่ยก็มาติดตามเอาทีหลังนะ มาคิดเอาทีหลัง เพราะว่า เห็นว่ามันได้เยอะไง ก็เลยมาคิดย้อนหลังนะคะ ไม่คิดว่ากุญแจเงินจะได้เยอะขนาดนี้นะ จริงๆ อ่ะ ต่อไป เป็น ตัวรับอันต่อไปนะคะ ก็คือผงมอสนะ ผงมอสเนี่ยก็คือจะได้อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดนะคะ คูณ สามร้อย หนึ่งแสนห้าพันสองร้อย นะคะ เฮ้ย หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยนะคะ ค่อนข้างเยอะนะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัว ผงทรายนะคะ ผงทรายรับกันอยู่ที่ เก้าร้อยนะคะ คูณหนึ่งแปดสาม หนึ่งแสนหกนะ เจ็ดร้อย โอเค ต่อไป ก็จะเป็นเข็มนาฬิกาขยะ อันนี้ต้องเอาไป โอ ซี นะ เอาไป โอ ซี นะคะ ได้อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ อัน คูณด้วย สองร้อยห้าสิบสาม อันนี้ โอ ซี แล้วนะคะ ก็คือ ห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ อ่ะ สองอย่างสุดท้ายนะ โอลิเล็กเนาะ โอลิเล็กรับอยู่ที่ราคา แปดพัน นะคะ โอลิเล็กรับอยู่ที่ราคา แปดพัน สิบเก้านะคะ หนึ่งแสน หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน และสุดท้าย E รูใหญ่นะคะ รับอยู่ที่ เอ่อ แปดหมื่นเอ็ดนะคะ มีสามสิบสี่อันนะ สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พันนะคะ โอ้ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะมารวมมูลค่าทั้งหมดนะคะ ว่าได้กันเท่าไหร่เนาะ เอ้ย เอาใหม่ หนึ่งห้าสองหนึ่ง หนึ่งหกสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์บวกห้าหกหกหนึ่งศูนย์บวก ห้าห้าหนึ่งห้าสี่ศูนย์บวกสองเจ็ด ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ บวกสามสี่แปดสามศูนย์บวกห้าสี่หก ศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งสองหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ อ่ะ อันนี้คือยอดสุทธิที่ได้นะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือสิบเร่งนะคะ สิบเร่งมี วี ไอ พี กดมะละกอไม่กดกำ สิบเร่ง มี วี ไอ พี กดมะละกอไม่กดกำนะคะ เพราะฉะนั้น ค่าวิ่งเดี๋ยวเราจะหักกันนะคะ ค่าวิ่งหมดรอบละประมาณ เจ็ดพัน นะ ค่าวิ่งหมดรอบรอบละประมาณ เจ็ดพัน สิบรอบก็คือ เจ็ดหมื่น นะคะ เราจะลบด้วย เจ็ดหมื่น นะคะ อันนี้คือค่าวิ่งหักค่าวิ่งแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะหักกันที่ค่า เอ่อ ตัว buff นะคะ ตัว buff เนี่ยเราจะใช้เป็น buff all stat เนาะ ซึ่งมันจะเสียครั้งละ ห้าพัน ใช่ไหม สิบรอบก็คือ ห้าหมื่น นะคะ ลบ ห้าหมื่น นี่นะคะ จากนั้นยาเร่งนะคะ ขวดละ สามพัน นะ ใช้เร่งแดงนะคะ ขวดละ สามพัน ก็ตก สามหมื่น อันนี้ค่ายาเร่งนะคะ ที่เหลือเป็นค่ามะละกอ ซึ่ง มะละกอเนี่ย ราคาก็ผันผวนอีกนั่นแหละทุกคน ราคาค่อนข้างผันผวนเลยนะคะ สำหรับใครที่ ที่ซื้อมาแล้วได้ราคาเท่าไหร่เนี่ย ก็ต้องดูราคานั้นให้ดีเนาะ แต่รู้สึกว่าณที่เลไปซื้อมาเนาะ ราคามันจะอยู่ที่กล่องละ สามล้านหกแสนนะคะ ซึ่ง สามร้อยหกแสนมันจะมีมะละกอทั้งหมดสิบเม็ดถูกไหม มีมะละกอทั้งหมดสิบเม็ด เราใช้สองเม็ดในการกด นะคะ สามล้านหกแสน ก็ตกเม็ดละ สามแสนหก สองเม็ดในการกด หมายความว่า ต้อง ลบออกไป เอ่อ เจ็ดแสนสองนะคะ เจ็ดแสนสอง อ่ะ ลบดิ อันนี้คือมะละกอสองเม็ด ไม่แพงจัง แพงเนาะ ตกอยู่ที่สามล้านนะคะ ราคาสุทธิอันนี้ก็คือเน็ตเนาะ เน็ตแบบหักทุกอย่างเลย หักทุกอย่างแล้วนะคะ อยู่ที่สามล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบนะคะ อันนี้คือยอดของวันที่แปดนะคะ ยอดของวันที่แปด อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้ไหม มานั่งคิดเงินให้ดูอะแล้วจดใส่กระดาษอะเออมานั่งคิดเป็นอย่างๆแล้วมานั่งจดใส่กระดาษว่าอันนี้ราคาเท่านี้เท่านี้เท่านี้ในวันรับเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะคะ และสรุปแล้วก็คือ สิบเร่ง กดมะละกอ มี วี ไอ พี ไม่กดกำนะคะสามล้านเอ็ดนะคะ ถ้าใครชอบคอนเทนต์อะไรนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แต่ถ้าใครอยากสนับสนุนนะคะ สามารถสนับสนุนเลนะคะ โดยการกด Super Like Super Thanks ด้านล่างได้นะคะ หรือว่าจะเป็นการมา donate ใน stream ก็ได้นะ donate มะละกอ donate น้ำอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้เช่นกันเนาะไงๆก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้มานะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เรียกร้องคลิปนี้มาด้วยนะคะไงก็ขอให้ทุกคนฟาร์มกันอย่างสนุกสนานนะคะ ไม่ตึงเครียดเกินไปเนาะเดี๋ยวถ้าเลไปฟาร์มที่ไหน หรืออยากให้เลไปกดกำที่ไหนลองดูนะคะ ก็สามารถเสนอมาได้ใต้คลิปนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะว่า ลองมาฟาร์มที่ Clock Tower ชั้นสองแล้ว ได้เท่าไหร่กันบ้างมาอวดเลขกัน อย่าลืมมาคอมเมนต์ด้านล่างนะว่าได้เท่าไหร่กันนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ